สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาอยู่กับ xshot นะครับ วันนี้ผมก็ จะมา ลงประตูผีหนึ่ง ระดับยากนะครับ คนเดียวนะครับ ปืนที่ผมจะใช้นะครับก็คือ ลูกซอง 8.5 นะครับ แล้วก็หอกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีหอกนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอามา เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นหอกนะครับ ฆ่าตัวตายแป๊บ มาลูกซอง 8.5 กับหอกโอเค ระดับยาก คนเดียวนะครับ นานมากแล้วด่านเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นอยู่เปล่านะด่านเนี้ย ตอนมาแรกๆคนก็เล่นเยอะพักหลังๆไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> หายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย โอเคตัวพวกนี้ก่อนดีนะมีธนูยิงระเบิด หมดไหมหมด โดนไหม อ๋อแม่งออกมาเรื่อยๆเลย แม่งยิงอย่างเดียวนี่เราแบบตายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ชุบเลือดเนี่ยบอกเลย เคลียร์หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> มารอครับ เรือมันแบบว่า ค่อนข้างที่จะช้านะครับ เราก็ต้องรอนะ โอ้ยถอยกันเราต้องยิงป้อมสี่ป้อมนี้ ให้หมดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยิงลูกดอกมาหาเรานะครับยิงแล้วแบบเลือดเราลดไงนะครับ ยิงทิ้งไปเลยนะครับ ถ้ายิงทิ้งครบ4อันแล้วประตูใหญ่จะเปิดนะครับ ไอตัวพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ปล่อยแม่งป่ะเราเข้าประตูของเราดีกว่าป่ะลงไปเลย ป่ะ แรงปะวะเทสก่อน แรงอยู่ <laughs> แต่พวกนี้ดูนี้ ง่ายๆครับไม่มีอะไรยาก <laughs> คือด่านพวกนี้มันง่ายอยู่แล้วแหละมันไม่ได้ยากเลยนะครับ ชิวๆครับบอกเลย ชิวมาก <laughs> เอามีอีกเหรอ มีข้างหน้าอีก เราก็ตามเก็บให้หมดนะครับเหลือ4ตัว ไอเทมนี้นะครับ เมื่อกดใช้แล้วจะได้ SP เพิ่มนะครับ ทีเดียวหมดไหมไม่หมดวะ มีข้างในอีก ลองแบบว่ามากองกันเยอะๆดิผมอยากรู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนวะ มาลองต้องลอง เกือบหมด แรงใช้ได้เลย ธนูตัวนี้ธนูอพอลโล มาพอมาถึงนี้แล้ว ลูกซอง 8.5 มันยิงทะลุตัวข้างหลังนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น หัวอะไรวะ หัวม้า หัวม้าเหรอวะ <laughs> ไอหน้าม้า ไอตัวนี้จะทำให้เราวิ่งช้าลงนะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถที่เก็บ ไอเทมรองเท้าติดปีกนะครับมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ วิ่งเร็วแบบนี้เลยเห็นไหม วิ่งเร็วอย่างกับโปร แต่ว่ามันมี skill cooldown ด้วยไง มันจะ cooldown นะครับ พอหมดมันก็จะวิ่งช้าเหมือนเดิม <coughs> หมดไหม เคลียร์ครับเคลียร์ เคลียร์ให้หมด วิ่งทั่วตอนเนี้ย ด่านนี้บอกเลยนะครับใครที่แบบว่าคอมไม่แรงเนี่ยก็แหลกได้นะ ด่านเนี้ยคอมไม่แรงนี่คือแบบแหลกเลยอะ frame rate ตกเลยอะ แต่ก็ไม่แหลกจนเกินไปนะครับก็พอแบบเล่นรู้เรื่องอะ อ๋อสัตว์ไม่โดน เรียบร้อยร่วง หมดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นผีจีนนะครับ เหมือนโหมด Fear รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่10นะครับ คือถ้าเกิด กำจัดได้หมดทันเวลาเนี่ยก็จะได้รับแต้มเพิ่มนะครับ เหมือนกับตัวเขียวในโหมด Fear เลย นี่ได้แต้มรางวัลเท่าไหร่ 20,000 โอเคเรากลับมาที่เดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับวิ่งพุ่งใส่เราได้เร็วมากนะครับคือโดนทีเดียวที่ตายเลยนะครับ ผมจะใช้อะไรดีระเบิดรีโมท work ปะวะ โอ้ work เฮียไปหมดเลย <laughs> อุ๊ยนี่ไงเป็นอย่างนี้ไง ตายเลย มาแต่ก็ กำจัดได้โดยง่ายดายนะครับ <laughs> ไปอันนี้เป็นหมานะครับหมาระเบิดใส่เราได้นะครับ ต้องรีบครับ ก่อนที่มันจะระเบิดใส่เรา เรียบร้อย ระเบิดไหม ไม่ระเบิด ดีไป นึกว่าจะระเบิดใส่เรา นี่มันจะระเบิด เห็นไหม โอ้ย ตัวพวกนี้แม่งเยอะจริง <laughs> ยิงอยู่นั่นแหละ เคลียร์ไม่ให้หมดไปเลย อุ้ยหลบหลบหลบ <laughs> เกือบโดนทับแล้ว แม่งเหมือนกับประหลัดขิกเลย หรือเปล่าวะ <laughs> ไป ไป หมดปะไม่หมด อย่างนี้อีก ไม่ระเบิดให้อีก ไป แต้มเท่าไหร่แล้ว 340,000 ตอนนี้ก็ บอสแล้วครับ อันนี้เป็นบอสระดับง่ายนะครับ อันนี้บอสตัวแรกของเราเลย นี่ไงออกมาแล้ว ถามว่ายิงตายยากไหมก็ ไม่ยากครับตายง่ายมากเลย เป็นบอสที่กากมากเลย <laughs> ลูกซอง EX ธรรมดาก็แบบผ่านอะลงคนเดียวอะ ไอ้ปืนที่มันยิง เข้าอะ ลงคนเดียวไงมันก็ผ่านนะ ปืนจากอารามก็ได้ นี่ปืนลูกซอง8.5มันดีตรงที่ว่ามันยิงทะลุได้ไง เฮ้ย ตายเลย โอ้ยแรงครับเนี่ย เฮ้ยรีบๆตายเหอะแป๊บนึงปาระเบิดน้ำแข็งไป damage คูณ2โอ้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ ร่างนี้อย่าเพิ่งเข้าใกล้นะครับก่อนที่เราจะตาย โอ้ยมันมาแล้วมันพุ่งใส่เราแล้วถอยก่อนถอยก่อน อย่าอย่าอย่า ไอตัวนี้ทำให้วิ่งช้าครับหงุดหงิดมากเลยเวลาโดนมันเนี่ย ไอตัวนี้ก็ยิงไม่เลิกเลยเนี่ยเอาแม่งออกไปก่อน อย่าเข้าใกล้ไฟนะครับไฟตัวนี้แม่งโดนทีจะตายเลย <laughs> แม่งโคตรแรง โอ้ยแม่งยิงไม่เลิกเลยแต่บอสใกล้ตายแล้ว โอ้ยิงไม่เลิกเลยแม่ง ถอยก่อน โอ้ยแม่งมายิงใกล้เลยเปิดรีโมทไป ล่วง แล้วก็ได้กล่องมาเปิดนะครับ ตรงนี้ก็รวมมิตรเลย มันอย่างเยอะ รวมมิตรทั้งตัว วิ่งตัวทำเราสโล มาโมด อุ้ยไอ้เหี้ยจะตายเอ้านี่ไงว่าแล้วกู เป็นไงล่ะหมดเลย หมดเลยดิ มันตามมา มันตามมานี่เจอรองเท้าบูทเนี่ยอยู่ไหนแล้ววะ วิ่งตามหาทั่วแมปเลยอยู่ไหนวะ มีฝั่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราสะกิดมันไม่ตายนะครับ มันก็จะร่วงเฉยๆแล้วก็ระเบิดแต่นี้สะกิดแล้วตายนะครับมันก็ไม่ระเบิดออกมา อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ bonus time ลุยไฟเลยนะครับไฟมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากหรอก ไม่ต้องกลัวครับชุบมีเยอะ เรียบร้อย มีอีกไหมมีอีกไหม อุ๊บ ไม่โดน โอเค ลวงโอ้โหระวังไอ้นี่นะครับที่มันวิ่งตามพื้นเนี่ย แม่งโดนทีเดียวตายเลย แต่ถ้าเกิดมาโดนแถวๆตรงเนี้ยไม่ตายหรอกมันจะติดเฉยๆ เรากระโดดออกได้ ไอตัวนี้ใหม่กันแม่งเลย อุ้ยเกือบ มารวมกันมา ไป หมดยังเหลือ7ตัว โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะเยอะ มาถึงบอสแล้วครับ บอสนี่ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือต้องยิงให้2ตัวมันเลือดประมาณเท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าตัวใดตัวหนึ่งมันตายก่อนและอีกตัวหนึ่งไม่ตายเนี่ย มันจะนับเวลาถอยหลังกี่วิไม่รู้นะครับแล้วมันจะเกิดใหม่นะครับด้วยเลือดครึ่งหลอดนะครับ จำไม่ได้แล้วว่านับถอยหลังกี่วิน่าจะ10วิมั้ง ต้องยิงให้แบบเสมอกันนะครับรู้สึกว่าตัวสีขาวเนี่ย จะอ่อนกว่านะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยจะอึดกว่านะครับ ก็ยิงให้เลือดมันเสมอกันพอดีพอดีกัน เฮ้ยลูกซอง8.5มันยิงทะลุกันลืมเลย เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวเพิ่งมา เอาตัวสีดำก่อนสีขาวมันง่ายอยู่แล้ว แป๊บๆเดี๋ยวมันก็ตาย โอ้โหตีเข้าแรงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยไปโดนตรงพื้นตายเลย เอ้าไอตัวช่วยยิงเราที่มันเป็นบอทตายเรียบร้อยแล้ว ช่างแม่งแล้วกัน โหอย่าซ้อนกันดิแม่งซ้อนกัน มันซ้อนกันนะครับ โอ้ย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 โดนหมากัด เอานี้ไปไกลๆก่อนไอ้เหี้ย ตัวดำเลยอัดรัวๆเลยใช้ skill แม่งเลย <laughs> ได้ตายเร็วๆจะตายให้ผมปะเนี่ย แม่งยิงโดนตัวข้างหลังหมาก็กัดไม่หยุดเลย โอ้ยอย่าบังตัวขาวอย่าบัง ปั๊มเลือดรัวๆเลย <laughs> จุบเลือดมีเยอะเกิน โอ้ยตัวขาวจะตายตัวขาวจะตาย เอาตัวดำก่อนอย่าซ้อนกันได้ไหมหรือผมต้องเปลี่ยนปืนเนี่ยเป็นลูกซอง EX ม่วง ขอเคลียร์ก่อน เอานี้ฟันได้ปะวะ ถอยก่อนให้มันแยกออกจากกันก่อน มาไปตัวนี้แล้ว โอ้ยอย่ามาเยอะอย่ามาเยอะ โอ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้มาเยอะชิบหาย โอ้ยตัวสีขาวแม่งยุ่งอีกแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน หมาแม่งก็ลุมกัดอยู่นั่นแหละมาอย่างเยอะเลยไอ้พวกหมาเนี่ยหมาสี่แม่เนี่ย โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ย ระเบิดน้ำแข็งอยู่ไหนวะ อ่านเข้าไป ต้องรีบยิงนะครับก่อนที่มันจะนับถอยหลังเรียบร้อยครับชนะครับง่ายๆครับลงคนเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ไม่มีอะไรจะลงนะครับก็เลยมาลงคลิปนี้แทนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า